วันนี้นะคะ ที่สามสิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ
เวลาต้อยอย่างเงี้ย
ค่ะ คณะคร
ผูมก็ตังค์
กำลัง พัฒนา
อืม
โรงสาธิต
เออ
การ
ลูกพี่เอ๊ะ
ปลูก
พอเนี่ยมัน
ผักผลไม้
ไปหา
ในโรงในมุ้งนะคะ นี้กำลังปรึกษาระบบน้ำหยด และ
ทำอู้เถอะ
เนี่ยเขียนเนี่ย
การ คัดพันธุ์
กุญแจนั่นก็เปลี่ยนใหม่แล้วว่ะ
กุญแจลงเจ้าของ
ไม้ข้าวนี่ต้องเปลี่ยนด้วยเนาะ
ได้อยู่
ดีอยู่
ได้อยู่เป็นไม่โยคะ
ไม่เข้ากับเชือกเนี่ย
พวกเอาละออนมา
ดูความแข็งแรงความทนของโรงนะ
โหละ
ให้มันขึ้นนี่
คะ อืม
เออ
ดึงคุมดีๆ
ดึงคุมดีๆแล้วก็ปันเก้าสร้างเก้าอย่างที่มันปาด
เอาออกหมดเกี่ยวเต็งกัน
เออเที่ยวเก่งๆมันจะมาละอายผม
อันนั้นก็ออกนะ
อืม
ของอยากเป็นเนาะ
อืมบอกจะได้เราหารต้องหน้าเลยหาอุปกรณ์ดีจะต้องเพิ่มเติมเนี่ยเหลือแน่นอน
อืม
มันเหลือเนี่ยซื้อมานั่งนั่ง
เนี่ยมันต้องแก้ด้วยนะเชือกน่ะเชือกดำเนี่ย
กาซื้อของที่ของขาย
อืม
เชือกดำยึดเนี่ย
กำลังปรึกษากันนะคะ
ที่เราที่เขา ฟัง
ปีนี้ว่าจะลง
เปิดเหนียวไปห้องเสือก
การปลูกแตงโมนะคะ
ลงเรือนนี่นะ
มันเป็นเชือก
ในโรงเรือน
เสือกตัดลงเรือนแล้วก็อันนี้ก็ยังยะเอ็มเจทูแบบน่ะที่ผ่านปัญญาแต่น่ะเปิ้นจะเอาป่าเปิ้นจะตัดน่ะแล้วก็เวลาเปิ้นจะหักเข้าเนี่ยเวลามันยานี่น่ะดึงดึงเอาหักเข้า
อ๋อดึงเราหวันดึงเราหวันไว้เออ
เออหวันดึงแล้วอันนี้ยะดึงนั่นมันยะยิบ เอาเล็กมาจดอย่างนี้น่ะ แต่เปิ้นต้องเอาว่องแหว่งหากันเนาะเนี่ย เวลามันยานี่เนี่ยคนที่เป็นเป็นดึงเอาแล้วเชือกให้เป็นอย่างจะได้น่ะซื้อมาสองม้วนน่ะใช่
อืม
แล้วถ้าเขาปลูกเต้าเขาเดี๋ยวขึ้นกันมัดอย่างในร่อนเนี่ยเธอเนาะ
อืมแต่แต่ถ้าบุกเต้าเขาต้องมี มีตาข่าย
ตาคาย อืมตาคายดำ
เพราะว่าเต้ามันจะนัก
มีตาคาย
เราต้องไปหัวหน่อย
ตุ้ม เขาเขาจะเปลี่ยนแบบ เอาซื้อตะกร้าเอา
มีตะกร้ามามัด
เขาจะลูกทรงอย่างไรให้มันออกจากตะกร้ากันเลย
อ๋อ
แปลกๆอ่ะแปรโลกแปรโลกอ่ะเนาะ ดีก็
เออนะคะ
เอาเพียวยากกันเถอะ
เพียวยาเอาเพียวยา
อืม
เอาเพียวยากับระบบน้ำกัน
ต้องต้องวางแผนกัน
อืมเอาเพียวยา